สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีช่วงสรุปมืด <laughs> หัวค่ำพามาย่างเลาะบริเวณรอบๆบ้านครับไปสิพาไปเบิ่งแม่หดต้นไม้หดสปริงเกอร์ทางพุ่นล่ะ ทางพูน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแม่เลาหดอิหยังบุค่ำมืดก็บ่เข้าบ้านจักเทื่อเด้อครับพี่น้องแม่ก็ได้ จนค่ำจนมืดก็บ่เข้าเด้อครับพี่น้องไปสิพาไปเบิ่งเด้อเพิ่นหดอยู่ทางพุ่นสิพาไปเบิ่ง ครับพี่น้องนี่ก็เป็นบรรยากาศบ้านตอนค่ำๆนะครับ อันนี้เป็นไฟสปอตไลท์ครับ นี่สปอตไลท์ก็สิทั่วบ้านประมาณนี้ครับพี่น้อง เป็นสปอตไลท์โซลาร์เซลล์นะครับ นี่ก็ดวงหนึ่ง เบิดบ้านทั้งบ้านแทบสิเป็นโซลาร์เซลล์ทั้งเบิดนะครับบ่ได้ใช้ไฟ เพราะว่าซื้อมาแล้วก็มาดัดแปลงมาต่อเอาเอง <laughs> เบิ่งเด็กๆก็ได้เอาออกมา <laughs> เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแม่เลาหดผักหดหยังอยู่นี่ก็สปอตไลท์เด้อครับ สปอตไลท์ทุกจุดเลยครับบ้าน นี่เลยประหยัดพลังงาน พูนแม่เลาหดอยู่พู้นครับสิพาไปเบิ่งสปอตไลท์รอบบ้านครับ เพื่อความปลอดภัยของแม่ ครับพี่น้อง
ใส่ห้องเซลนะ
เบิ่งแม่ยังบ่เข้าบ้านอยู่ มันหดหยังบุ
จัก หดหยัง พูดละหด
<laughs> ใส่สินคำอยู่ครับพี่น้อง
<laughs>
แม่ก็ได้
ทำคู่มือ
เบิ่งสิพาเพิ่นไปเบิ่งครับเพิ่นหดสวนอยู่ครับ สปริงเกอร์ดอกระวังหดกันได้บ่ได้ยืนหดเอาเองหรอกเข้าไปใกล้บ่ได้นะครับนี่ มันนำฝงมาใส่ครับให้ยืนเบิ่งเท่านี้แหละเด้ออยู่ไกลก็สิมีต้นท่อมครับ ต้นท่อม ต้นท่อม เพิ่นปลูกไว้นี่กล้วย อันนี้เป็นหน่อไม้ฝรั่งมะม่วงมะม่วงหยังบุหน่วยบักใหญ่มะม่วงก็ได้ครับพี่น้องเลาะสวนบ้านคำครับพี่น้องพามาเบิ่งนี่ครับ คือเป็นกระพริบกระพริบนั่นนี่วะนี่สิพาไปเบิ่งถ้าเพิ่นเอาออกแล้วเมื่อกี้นี่รอบบ้านก็สิจังซี่ล่ะครับพี่น้อง บ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮานี่ล่ะครับพี่น้อง อยู่แบบ อยู่แบบเราเราความสุขราคาบ่แพงทางนี้ก็สิเป็นสวนมะเขือครับ อันนี้ เป็นเหล้าเขาครับ อันนี้มะเขือได้ขายดีดีได้มะเขือก็ได้นี่ คนมาซื้อดีดีนี่ต้นท่อมครับจุกปลูกทั่วสวนเลย หลายแห่งทั้งพี่แม่หดแล้วครับพามาเลาะเบิงสวนยามค่ำๆบรรยากาศรอบบ้านยามแลงครับพี่น้อง นี่ก็เป็นโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นบ้านหลังที่บ่มีไผอยู่นะครับ บ้านหลังนี้ เพราะว่าส่วนมากก็อยู่แต่บ้านหลังพู้นครับ บ้านหลังนี้ก็ปล่อยไว้จั่งซี้ครับ มาอยู่เอาแหน่เด้อผู้ใดอยากมาอยู่เอาเนี่ย มาตั๋วเอาที่ข้อยแหน่พี่น้อง <laughs> นี่ครับตอนคุยกับสปอตไลท์ผู้ใดมีลูกสาว มาตั๋วเอาที่แหน่ <laughs> พี่น้องเอ้ยก็ปล่อยไว้จั่งซี้ล่ะครับ พี่น้อง ประมาณนี้ บรรยากาศยามแลงๆครับ เลิกงานยามแลง ตะเวนแดงลับลงตึกสูง ใจลอยอยู่ในเมืองกรุง จีจี้ จีจี้ จีจี้คนสวย นิ่ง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 
ไฟแน่นะบ่นะ
เป็นแมว บ่ของน้องอันนี้ นี่พารวย
คนดอกหยังดอก
มันคือเป็นแม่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 จั่งซี้วะแม่ก็เบิ่งสองสมุนเฝ้า เฝ้าอย่างเดียวสมุนสองตัวนี่
บ่ไปใส่เฮียงข้างอยู่ นอนน้ำพร้อม <laughs> นอนน้ำพร้อม
ตายังจิกซีกอยู่ มึงไปกินหยังมาอีนี่ฮะกูใส่ลำเด้นี่หึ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 สามสี่สมุนนี่มึงหมากับแมวอยู่นำกันหยอกกันอยู่บัดนี้พี่น้อง
คนสวยนี่นะคนสวยคนสวยไปอ้วนพูด
มีแมวมาเพิ่มครับ
แม่น
หยอกกันอยู่หมากับแมวก็ได้อ้นอัวกันอยู่บัดนี้
นะ
ทั้งหมาทั้งแมว จับอาบน้ำให้ซั่วสิแล้วสามสี่ตัวนี่
แม่น <laughs> เป็นเวียก
ครับประมาณนี้นะครับบรรยากาศรอบๆค่ำๆครับพี่น้อง
โอ้ย
<laughs> เอามาให้เบิ่งครับบรรยากาศยามแลงๆครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับพี่น้องฝากติดตามด้วยนะครับ
ยามเย็น